สวัสดีครับ พบกับช่องคาวบอยหลังคันนะครับ วันนี้เราก็มากับไต๋เบอะ
ครับผมสวัสดีครับ
เหมือนเดิม วันนี้กลับมาซ้ำหมายปลาหมอครับ หลังจากคลิปที่แล้ว ที่เราได้มาลองตกปลาหมอกำตามคลองดู ก็ได้ตัวไปรวม20ครับงวดที่แล้ว วันนี้ ดูน้ำดีอะไรดีก็เลย ชวนไต๋เบอะออกมาซ้ำหมายเดิม ลองดูวันนี้ผมเตรียมคันมาด้วยงวดที่แล้วผมไม่มีคันมา แต่วันนี้ผมจะเป็นคันไม้ไผ่ครับ ผมเอาตัดไม้ไผ่มาจากบ้านเอามาลอง คันไม้ไผ่ดู ก็เดี๋ยวผลงานยังไง เดี๋ยวไปตามชมกันครับ ครับ ลงเบ็ดกันเดี๋ยวเรามาลองดูจะมีแต้มหรือเปล่า
ประมาณนี้พอแล้ว
เนี่ย ไม่ต้องรอขึ้นเลยใช่ไหม
แล้วแต่
ชอบไปหาน้ำซะด้วย
ถ้ามันขึ้นข้างเขื่อนมันหย่อน
อุ้ยโหหลุด นี่ครับแต้มแรก ปลาหมอคลองครับ เปิดกล้องถ่ายไม่ทันครับ สวยๆ ใหญ่มากครับตัวนี้
ได้ตัวแล้ว
นี่ ไต่โดนอีกตัวแล้วครับนี่ ไต่เบอร์ ไม่เห็นหน้าอ่ะ นี่ครับ ไต่เบอร์สวยๆ เราจะใส่ไอ้นั่นอย่างเดียวใช่ไหม ไว้ตรงนี้ก็ได้มั้ย ไว้ฮะ
เกะกะ เบา
คันไม้ไผ่ก็ใช้ได้ครับ นี่ครับไต่เบอร์โดนปลาดุกครับ อันนี้ตัวรุ่น ไต่โชว์ปลาสักหน่อยครับ นี่ครับปลาดุกคลอง เดี๋ยวนี้หยิ่งซะแล้ว ปลาดุกไม่สนใจ ไหนก่อนถวิลหา นี่ครับ ไต่โดนอีกแล้ว ปิดกล้องไว้เปิดกล้องไม่ทัน ลูกเสือตัวนี้ก็จะไม่ให้แต่งตัวลูกเสือแล้ว ก็จะให้เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไต่โดนอีกแล้ว ไต่แน่นอน อือหือ
เฉย
ไต่ตกเป็นของเล่นเลย
มันน่าจะหล่นไปเรือแล้ว ขอแล้ว
นี่ครับมาแล้วหมอน้อย
โอ้ยอันนี้ยังเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่เลยมั้ง น่าจะเป็นหมอ เอาวัดเบาๆ
ยังอยู่เหรอ เนี่ยลงไว้2 โลนะ โดนอีกแล้วเหรอโอ้โห ไต่แน่นอน โอ้โหดึงขนาดนั้นดูสินะ
เด่นขนาดนั้น ดีขนาดไหน
ครับมีลุ้นมีลุ้นดึงอีกแล้ว ยังไง
พี่ลองยกเฉยๆได้ไม่ต้องวัด เออโอ้ยมาอุ้ยโอ้ย สวย
มาแล้วครับโอ้โหอย่างนี้อยู่เลยดิอมเนี่ย
ผมจากที่มันกิน
นี่ครับ ไอ้หมอ นานๆโดนที สูจังไหนสู
นะใครยังหยอดอยู่
จังไหนจังไหน จังไหน มันกินนั้นกินมันเล็มหรือมันยังไง เอาละมั้ง นี่ครับไม่กว่าจะได้แต่ละตัว
ลุ้นดีพุ่งเลย เดี๋ยวนี้ปลากินปลาหมอกินก็มีตอกก่อนกัน
มันบอกว่าเริ่มระแวงแล้ว นี่ครับ นานๆโดนที โชว์หน่อย
แต่โดนสวยๆนะ
กุ้งเหนียว กุ้งไม่เปื่อย กีขนาดเรามือดึงยังไม่อยากจะนั่นเลย เรียบร้อย
ทำไมมันกินหวานเย็นใช่ไหมวะ
นี่ครับอีกแต้มหนึ่ง
กินโคตรหวานเย็นอ่ะ
นี่ครับ ไซส์สวยๆ
เหนือ
พอใช้ได้นานๆได้ทีก็
นานได้ทีก็
มีไซส์
นานได้ทีก็เบื่อ แกจะง่วงแล้วเนี่ย
อิ่มมาดิ
มันไปอมหลับยังไงวะ กะแดกแล้วนอนให้แผลเน่าไปเลยวะ
นี่ครับ ตัวสวยอยู่ นานๆได้ทีแต่มีไซส์อยู่ครับ
จับปลาได้ดอกมั้ง
ไปแล้วครับไปแล้ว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  นี่ครับ แต้มหนึ่ง
อ้าว ไม่มีเกียร์
หลุดแล้วตาย
ภาพ ไม่หลุดไว้ไม่ติด
นี่ครับ เกี่ยวเหยื่อเล็กๆพอ กินระแวง ขโมยตอดหมด ไปทางนู้นสิ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว จะอยู่ไม่อยู่ สงสัยเห็นคัน ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว สุดท้ายมันชนะ ตกนี้ใครจะกล้าว่า ได้คลิปเยอะๆก็ดีนะ นู่นครับไต โดนอีกแล้ว นานๆทีแต่ก็ยังดีได้ตัวครับ
จะหลับแล้วเนี่ย
กินมากไอ้ไตอ่ะ
ให้มาเยอะ
อุ้ย เหมือนมันเล็มชายเหยื่อ โอ้นี่ก็เล็กนะเนี่ยพิเศษแบบยาวๆอ่ะ
กินแล้วพี่นึงปลากิน เออขนาดนั้น ใครจะวัดก่อน
จังไดจังไดโอ้โหตัวแค่นี้เอง ถึงได้หลุด นี่ครับ ตัวใจจ้อย ถึงได้ขโมยเหยื่อกินหมดครับเนี่ย ตึกสิ ยังไงครับยังไงยังไงยังไง ครับตามมันต่อครับ ดูต่อ ตามลุ้นกันต่อครับ ใส่เหยื่อให้เล็กลงอีก นั่นนะ นี่ครับไต โดนอีกแล้ว
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ยังดี
ไม่ใหญ่ก็นับหนึ่งใช่ไหม
ใช่ หนึ่งครับ
ติดคอเลยหนึ่งคำ
ต้องวัดมาด้วย
หอยแดกครับ ปลาหมอไม่เอาหอยแดก
ไม่เสียหาย
ติดขึ้นมาเพื่อ เดี๋ยวก็ยำซะนี่ นี่ครับ อีกแต้มอีกแต้ม กินไวเปิดกล้องไม่ทันครับปิดไว้พักเครื่องเปิดไม่ทัน นี่ครับ สวยอยู่ ของไข่ด้วย
ภาพนิ่งเลย
นานๆทีครับแต่พอมีแต้ม นี่ครับเฝ้าเก็บดุมๆไปเรื่อยๆตัวนี้ท้องไข่ด้วยครับตัวนี้ ฝากไตใส่ถัง ครับสำหรับ คลิปตกปลาหมอ ก่ำตามคลองวันนี้นะครับ ก็น่าจะ จบแต่เพียงเท่านี้น่าจะปิดคลิปแล้ว วันนี้ก็ได้ปลาหมออยู่พอสมควรครับ มากับไต๋เบอะ
เจ้าเก่า
เจ้าเก่าไต๋เบอะจะ ได้เยอะกว่าผมไตเขาฝีมือ ผมมัน นานๆออกตกทีจับเซนไม่ค่อยได้ ครับสำหรับวันนี้นะครับ คันที่ผมมาใช้นะครับก็จะเป็นคันไม้ไผ่ อันนี้คือไผ่ที่บ้านผมเองผมตัดมาลองทำเป็นคันเบ็ดดู อันนี้ก็วัดปลาตัวใหญ่ๆได้ครับ ก็ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คาวบอยหลังคัน คลิปหน้า เราจะไปทำอะไรต่อก็ ติดตามกันครับ สำหรับวันนี้ก็คงปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ